สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงชายตังGamerอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Brookhaven แบบอินโดนีเซียนะฮะ <coughs> เริ่มเกมก็ไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่า โอ้โห รถนะฮะทุกคน โอ้โห รถ โอเค คันนี้แล้วกันนะครับ อืมแหลกแล้วทุกคนแหลกแหลกเกมแหลก ไปปั๊มน้ำมันก่อนนะครับทุกคน เติมน้ำมัน เดี๋ยวเข้าเซเว่นก่อนนะฮะ มินิมาร์ท มีอะไรบ้างนะทุกคน โอ้โห มีของกินเยอะแยะ มีไส้กรอกด้วย ว้าว มีเล โอ้ เขามันจ่ายนะฮะ อือหือ แสบตา เติมน้ำมันรถกันฮะ สนามเครื่องบินน่าจะนะฮะ ขับยากมากเลยนะครับทุกคน คันต่อไปนะครับ ไหนวะ มินิมาต่อนะครับทุกคน โอ้เล็ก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  เอ้าทำไมเข้าไม่ได้อะทุกคน แปลกๆแล้ว เข้าไม่ได้นะฮะ ไปที่อื่นต่อแล้วกัน ไปสร้างบ้านกันเลยครับทุกคน สร้างบ้านนะฮะ อันไหนดีทุกคน อันนี้ละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวค้างอีกแล้ว อันนี้ละกัน โอเคเอาสร้างเร็วมากเลยทุกคนฮะ ลองแบบสีบ้านดูนะฮะ อ๋อน่าจะต้องเติม Robux นะฮะทุกคน ไปที่อื่นต่อนะฮะทุกคน แมคโดนัลล์นะฮะเอ้ยใช่ไหมแมคโดนัลล์เออแมคโดนัลล์ ตามจริง map เอ่อแมคโดนัลล์อันนี้นะทุกคนเป็นสตาร์บัคนะฮะทุกคน นะฮะ ร้านสมุดก็เหมือนเดิม อันนี้อะไรอีกนี่ อ๋ออันนี้จะอ๋อเหมือนกันแหละแต่เปลี่ยนคนละป้ายนะฮะ โอ้อันนี้ไม่เหมือนนะฮะตามจริงร้านข้างๆมันจะเป็นที่ซักผ้านะฮะร้านซักผ้านะฮะ ต่อไปจะไปรีวิวโรงเรียนต่อนะครับทุกคนโรงเรียนของเราน่าอยู่นะฮะ นี่ก็ ภาพจริงตรงนี้เอ้ยตรงนี้ไม่ไม่มีนะทุกคนตรงนี้น่าจะไม่มีตรงนี้เป็นอะไรสักตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู อันนี้เป็นของเล่นนะฮะ สนามเด็กเล่นเออลืมไป เล่น โอ้โหมีคน ด้วยนะฮะ ไปที่อื่นกันต่อนะครับทุกคนไปที่อื่นกันต่อนะฮะ ขออนุญาตเปลี่ยนรถนะฮะ โอ้โหเกมเหล็กมากๆทุกคนนะฮะ เหล็กบอมเหล็กไม่ไหว แบบนั้นรถบัก โอเคนะฮะ ขับลงน้ำไปเลยสิครับวัยรุ่น <laughs> โอ้โห ช็อปอีกแล้วนะฮะ เข้ามาตัวในเซเว่นแล้วนะครับทุกคน ไม่มีอะไรนะครับในตู้เย็นมีเลยอีกแล้ว แค่นี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน บ๊ายบาย